โอเคครับ นี้เพิ่งกลับจากปั่น วันนี้มาบอกต่อรีวิวรองเท้า ใช้มาทริปใหญ่เขายายเที่ยงทริปหนึ่งแล้วก็ปั่นรายวันแถวบ้านเรื่อยๆ ผมคิดว่าเออเก็บข้อมูลครบแล้วก็เลยมาแบ่งปันข้อมูลกันครับเผื่อใครหารองเท้าปั่นจักรยานสไตล์ลำลองอยู่อันนี้เป็นรองเท้า Lead Lead ก็คือเป็นแบรนด์น่าจะน้องใหม่ในวงการจักรยานครับ มีผมเห็นผ่านตาแค่ไม่เกิน สามสี่ ปีมานี่เอง ตอนนี้นำเข้าเป็นตัวแทนจำหน่ายโดย Dirt Shop นะครับ แน่นอนผมขี่จักรยานผมใช้บันไดแฟลตก็จะเป็นรีวิวรองเท้าแฟลตก็จะไม่ใส่ cleat เพราะรถรองเท้า cleat ผมจะรีวิวไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ใช้นะครับ ก็ใช้รองเท้าจักรยานมาหลายคู่ทั้งแบบรองเท้าจักรยานแท้ๆรองเท้าสเก็ตบอร์ด รองเท้าทรงที่เราชอบ สุดท้ายพอมาเทียบกันเนี่ย รองเท้าที่ออกแบบมาสำหรับปั่นจักรยาน จะปั่นเหมาะสมปั่นได้ดีที่สุดนะครับสำหรับการเกาะบันไดแฟลตนะครับ ลองมาก็เป็นรองเท้ารองเท้าสเก็ตรุ่นที่พื้นหนาหน่อย อย่างเช่น ดี ซี บางรุ่น แวนบางรุ่น แต่ส่วนถ้าเป็น D อ่า ดี ซี บางรุ่น แวนรุ่นที่เป็นรองเท้าสเก็ตจ๋าเนี่ย มันจะนิ่มมันจะหยุ่น เพราะฉะนั้นเหยียบบันไดมันก็ได้แต่มันจะส่งแรงลงลงบันไดไม่ได้มาก อันนี้มาดูรองเท้าอ่า Lead ที่เป็นออกแบบมาเพื่อปั่นจักรยานเสือภูเขาบันไดแบบแฟลตไปดูพื้น แน่นอนครับ บันไดแฟลตอย่างแรกที่เราสนใจก็คือพื้น พื้นที่จะเกาะบันไดแฟลตมันต้องเรียบหรือประมาณนี้ แล้วส่วนใหญ่มันจะเรียบบันไดเราจะจะเหยียบเหยียบบันไดประมาณช่วงนี้ ซึ่งเวอร์ชันของผม สองจุดศูนย์ เนี่ยผมว่าก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใจจริงผมอยากได้ช่วงส้นไม่เท่าไหร่ ช่วงส้นเนี่ยเอาไว้เดินได้ครับ แต่ช่วงช่วงเนี้ยควรจะเป็นพื้นแบบนี้ให้หมดเลย หมดเลย ซึ่ง สามจุดศูนย์ อาจจะแก้แล้วนะครับ อาจจะแก้แล้ว เดี๋ยวผมไปทำการบ้านเพิ่มเติมให้ว่า สามจุดศูนย์ เป็นไง ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับของผมเป็นตัว Flat สองจุดศูนย์ ที่เป็นพื้น Wafer Grip ซึ่ง สองจุดศูนย์ ปีหลังๆจะอัปเกรดเป็น Wafer Pro และ สามจุดศูนย์ ก็จะเป็น Wafer Pro ไปเลยครับ Wafer Grip จะไม่มีแล้วครับ พอ เราเหยียบมันนี้เป็นหลักเนี่ย ไอเนี้ยแทนที่จะเป็นพื้นให้ให้บันไดเกาะ มันมีจุดที่เน้นเดินซะเกินไปทำให้เสียการเกาะบันไดนิดนึงเพราะว่าเราซื้อรองเท้าแฟลตเราเพื่อปั่นจักรยานเป็นหลักนะครับไม่ได้เน้นเดินแต่ก็ต้องเดินในในใน trail ได้แต่ส่วนใหญ่จะปั่นต่อมาความทนทาน ผม ยังใช้น้อยยังใช้แค่คืออันนี้ไม่ถึงเดือนสอง สาม สองทริปแล้วขี่ประจำวันเองทริปทริปใหญ่แล้วขี่ประจำวันแต่ว่าสิ่งที่สังเกตได้คือรองเท้าจักรยานที่ ดีๆหน่อยนะครับจะเย็บบางยี่ห้อเย็บหัวเย็บท้ายบางยี่ห้อเย็บหมดเลยแต่ ขั้นต่ำอย่างน้อยต้องเย็บหัว เย็บแน่นอนมันทนกว่าครับเพราะว่า เราขี่จักรยานบางทีเจอทริปฝนตก เย็บเนี่ยมันจะไม่ปิ้น ต่อให้กาวมันเสื่อมมันก็จะยังอยู่เป็นทรงรองเท้าอยู่แต่ระยะยาวต้องดูความทนทานทีครับผมเคยใส่อ๋อเย็บเหมือนกันกาวมันเสื่อมแต่มันเย็บอยู่มันก็เลยอยู่เป็นทรงได้แต่เราจะรู้สึกว่าพื้นมันหลุดแล้วก็เปลี่ยนได้ตอนนั้นแต่มันจะไม่หลุดในทริปยังมันคือยังมันมันมันยังพอขี่กลับบ้านได้ผ้าตัวนี้เป็นหนังกลับเป็นทรงหนังกลับนะครับตรงนี้ เป็นเรียบ หัวค่อนข้างแข็ง คือไม่ได้เสริมเหล็กอะไรแต่มันเป็นหนังที่เขาเหมือนเขาอัดให้แข็งอันนี้เป็นโปรเทคเท้าเราได้นะครับ นี่คือออกแบบมาโดยเฉพาะอีกอันนึง กึ่งชอบกึ่งไม่ชอบ อันนี้เป็นแบบผูกเชือกก็คือมันกึ่งลำลองมันก็ชอบผมก็ชอบทรงนี้แบบลำลอง แต่ข้อเสียคือเราต้องมัดให้ดีครับถ้า ใครเปลี่ยนสายยาวขึ้นหรือปล่อยสายหรือ หรือหางมันยาวเกินไปมัน อาจจะเข้าไปที่จานหน้าโซ่รถได้ต้องระวังตรงนี้แต่ถ้ารุ่นที่เป็นคลีรู้สึกมันจะเป็นสเต็ปรัดเลย อันนี้ก็เราต้องการสไตล์นี้ครับก็อันนี้ก็ต้องละไว้ในสถานที่เข้าใจนะครับสเปคบอก แห้งเร็วอันนี้ผมยังไม่ test ขี่กลางฝนครับแต่ส่วนใหญ่ ก็คือเย็บหมดเลย หนังหนา พื้นก็คือทั่วไปแข็ง แข็งกว่ารองเท้าเดินปกติดังนั้นผมลองใช้ใส่ในชีวิตประจำวันแล้วครับ ลองมาวันแรกยังไม่แน่ใจเฮ้ยใช่หรือเปล่าวะ พอวันที่สอง รู้เลย มันแข็งกว่าปกติมันแข็งกว่ารองเท้าลำลองทั่วไปพื้นนะครับมันจะงอยาก พอมันแข็งเนี่ย มันเดินแล้วมัน มันเดินค่อนข้าง ลำบากไม่สบายครับ เพราะนั้นรองเท้าจักรยานก็เหมาะสำหรับขี่จักรยาน อันนี้ ให้ทราบกันไว้ใครที่จะซื้อแบบคู่เดียวใส่หลอดก็ได้เดี๋ยวต้องปรับตัวเลยเพราะมันเดินแล้วมันแข็ง มันแข็งไปหมดเลยแต่มันขี่จักรยานมันเกาะมันลงแรงปั่นลงบันไดลงรูปบันไดดีมาก อันนี้ก็ต้องแลกกันเพราะเป็นรองเท้าจักรยานอีกอันหนึ่งที่เจอเวลาซื้อแนะนำเพื่อนๆไปลองก่อนเพราะ ไซส์ครับอันนี้เป็นไซส์เอาที่เราใช้กันนะคือ ยู เอส สิบเอ็ด แล้วก็ ซี เอ็ม ยี่สิบเก้า เซนผมเวลาซื้อรถเออเวลาซื้อจักรยานผมดูเซนเป็นหลักปกติผมใส่รองเท้า ยี่สิบแปดถึง ยี่สิบแปดจุดห้า มันจะพอดีหรือว่าหลวมนิดๆแต่อันนี้ รุ่นนี้กลายเป็นว่ายี่สิบเก้าผมใส่แล้วพอดี อารมณ์มันใส่ ยี่สิบแปดจุดห้า หรือ ยี่สิบแปด บางยี่ห้อ แต่ผมไปลองที่ร้านเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ใส่เบอร์ ยี่สิบแปด พอดี ดังนั้นคือฟองน้ำอะไรมันจะไม่เท่ากันครับ ดังนั้นเวลาซื้ออย่าอิงเบอร์เดิมที่เราเคยใส่ในยี่ห้ออื่นหรือในรุ่นอื่นแม้กระทั่ง Lead รุ่นเดียวกัน หนึ่งจุดศูนย์ กับ สองจุดศูนย์ นะผมยังใส่คนละเบอร์กันเลยความพอดีอยู่ที่คนละเบอร์เลยอันนี้ พอดีที่เบอร์ยี่สิบเก้าเฉยเลยทั้งที่รองเท้าผมวัดแล้วมันไม่ถึงครับ ก็ลองไปลองดูที่ร้านแนะนำไปลองครับในเว็บไซต์ก็จะมี flat หนึ่งจุดศูนย์ flat สองจุดศูนย์ แล้วก็ flat สามจุดศูนย์ นะครับ แน่นอนในในสเปคบอกที่ต้องรอการพิสูจน์นะครับมันเป็นใยคาร์บอน anti bacteria anti anti bacteria anti odor นี่ผมไม่รู้แปลว่าอะไรนะ quick dry แห้งเร็วก็ ต้องรอการพิสูจน์นี่ยังไม่ใช้ตอนฝนตกเลยที่พูดมาทั้งหมดครับในราคาของแท้ซื้อตัวแทนจำหน่ายที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นผมเป็นไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าไปเป็นช่วงลดราคาหรือเปล่าแต่ว่าแนะนำไปเช็คดูที่ The Shop อันนี้ซื้อมาใส่เองครับ รองเท้าจักรยาน แฟลตโดยเฉพาะในราคานี้ ไม่ต้องคิดมากครับ คือถ้าราคานี้ซื้อเลยแล้วก็ถ้าเป็น ล็อตใหม่มาหรือรุ่นใหม่มา สามจุดศูนย์ ผมไม่รู้ว่าราคาจะเป็นแบบนี้ไหมแต่ถ้า ยังต่ำกว่า สองพัน แบบนี้ซื้อได้เลยคือคุ้มค่าแน่นอนครับ ส่วน ระยะยาวการใช้งานหลักปีเดี๋ยวมาอัปเดตกันหนึ่งปีข้างหน้าครับว่า ผ่านไปหนึ่งปีแล้วเป็นยังไงขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ